สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ 7 เนาะ วันที่ 7 เป็นวันเสาร์นะคะ จะมาลงแนวทางของลาวพัฒนาในงวดวันที่ 9 วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ แนวทางจะเป็นของเซียนหนุ่มที่เข้าไป 2 งวดติดๆ ถ้าใครเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวกับเซียนหนุ่ม รอติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ด้วยเหมือนกันไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะที่ FC รอคอย FC คอมเมนต์เข้ามาบอกลงของเซียนหนุ่มให้น้อยว่าสั่นกับเลขมีที่มาเนาะ เดี๋ยวลงเลขของเซียนหนุ่มไปก่อน เดี๋ยวต่อด้วยเลขมีที่มานะคะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มเข้า2งวดติดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มเข้าไป2งวดติดๆเป็นจังไดทางอุบลหมานบ่ค่ะหมานบ่ เข้าฮอดทางอุบลแล้วก็เข้าทางอุดรเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเด้อ ทางอุดร09เนาะลางนะคะ ทางอุบล17ค่ะ ทางอุบล1771ค่ะ เป็นจังไดหมานบ่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดหมานคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา ผู้เป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวของเซียนหนุ่มเป็นจังไดน้อหมานบ่หมานบ่ ผู้ใดหมานคอมเมนต์เข้ามาแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องดีใจกับคนที่ได้เนาะแต่ถ้ายังไม่ได้ ยังไม่ปังเอาไหมพ่อแม่พี่น้อง ถ้ายังบ่ได้ยังบ่ปังเอาไหมเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าของเซียนหนุ่มถือว่าเข้าว่าผ่านนะคะ ถือว่าเข้าว่าผ่าน2งวดติดพ่อแม่พี่น้อง2งวดติดติดดีใจกับคนที่ได้ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่เนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แต่เมื่อวานที่ผ่านมาเข้าตัวกลับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ไม่ได้ตัวเน้นตัวเจาะ แต่ตัวรูดศูนย์มาทั้งบนและล่างเนาะ สายขยันสายแลนผาดบ่ได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีของเซียนหนุ่มอ่ะเรามาดูประวัติกันหน่อย ประวัตินี้ต้องเป็นประเภทนี้พ่อแม่พี่น้อง การสัมมนาตัวเลขเป็นประเภทนี้ต้องให้เบิ่งประวัติเนาะ <laughs> แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องมีผู้มักบ่ อันให้เบิ่งประวัติมีผู้มักบ่อย่าเอาแต่ตัวเลขเพิ่นลวดหลายเบิ่งประวัติเพิ่นมานำแหน่ ว่าประวัติเพิ่นดีบ่เนาะ ก็สิถ้าแคปเอาแต่ตัวเลขไปนำกันซะก่อนอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวว่าง อย่าฟ้าวเลื่อนผ่านมันสิบ่เห็นนำกันไปหมดซุอย่างโอ้ข้อยเบิ่งดูแล้วล่ะมาดามข้อยเห็นเบิดแล้วประวัติเพิ่นบัดสิว่า บัดหาเพิ่นแตก3ตัวบัดสิบ่เห็นนำเพิ่นอีกเด้เนาะ เอาของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ประวัติของเซียนหนุ่มเดือนตั้งแต่เดือน8เดือน8มาถึงเดือน9แล้วก็เดือน10เนาะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาโอ้ข้อยแคปไว้หลายรอบแล้วมาดามข้อยเป็นแฟนคลับเพิ่น เพิ่นก็สิว่าแล้วว่าแต่ว่าคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่เนาะ FC ใหม่เพิ่งเข้ามาเพิ่นก็ว่าสวัสดีค่ะมาดามสวัสดีครับมาดามเพิ่งเข้ามาดูค่ะเพิ่นว่าเนาะ ครั้งแรกค่ะเพิ่นว่าเอาผู้ใดเข้ามาครั้งแรกแคปหน้าจอไว้ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดีใช้ได้ เริ่มเดินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องประวัติของเพิ่น ถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีใน7เซียนดังนะคะถ้าสรุปจะอยู่ใน7เซียนดัง ถือว่ากำลังเดินดีช่วงนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาลมหนาวก็มาแล้วเด้อพัด ปิววีวีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นพัดลมเด้อค่ะเป็นลมหนาวค่ะลมหนาว แคปหน้าจอไว้พิจารณาพ่อแม่พี่น้องของเซียนหนุ่มถือว่าเดินดี2งวดติด อาทิตย์ที่ผ่านมา โอ้บ่แม่นอาทิตย์ที่ผ่านมาแม่เนาะวันที่4เพิ่นบ่ วันที่2เพิ่นบ่ออกมาออกวันที่4เนาะค่ะเนาะ ปิดท้ายแล้วค่ะปิดท้ายสัปดาห์คือ0990ค่ะเปิดสัปดาห์ใหม่วันจันทร์เพิ่นให้9กับ0มานะคะเอาเฮามาเบิ่ง สูตรเต็มของเพิ่นมื้อนี้เพิ่นให้มามีตัวใดที่จับคู่ จะถูกใจ FC ไหมจะเข้าจะปังอีกหรือเปล่ามาติดตามไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง บ่รอช้าบ่กักบ่หวงอะเตรียมตัวแคปหน้าจอผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มที่เหนียวแน่นเนาะค่ะเนาะ แฟนคลับที่เหนียวแน่นของเซียนหนุ่มแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะเซียนหนุ่มให้มารูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่9ที่จะถึงนะคะ รูดที่9แล้วก็0นะคะ2ตัวตัววิ่งตัวรูด9กับ0 2ตัว6หาง96 97 98 06 07 08เบิ้ลก็จะเป็น99 00 3ตัว4หางก็จะมี906 907 908 990นะคะตัวเน้นตัวเจาะ2ตัว4หาง 96 98 06 08 3ตัวเน้น2หาง906 908เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มนะคะแฟนคลับเซียนหนุ่มที่รักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่นผู้ที่โทรมาเป็นจังใดน้อหมานบ่ทางอุบล เพิ่นโทรมาเด้เพิ่นถามข่าวมาดามจำได้อยู่ว่าซั่นว่าเบิ่งสุอยู่แต่ว่าบ่ได้โทรมาหาว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นเคยโทรมาดู อันจำได้อยู่ว่ามาดามเว้าหาอยู่เพิ่นว่าซั่นเพิ่นโทรมาหมานบ่หมานบ่ ทางอุบลเพิ่นว่าฮักเพิ่นคือหยังเด้เซียนหนุ่มแพงเพิ่นคือหยังตัวเพิ่นว่าคำว่าแพงทางอุบลเว้าม่วนๆเนาะ แพงเพิ่นคือหยังเด้มาดามเพิ่นว่าซั่นเด้อ้าวคันแพงเพิ่นก็ตามไปเพื่อเพิ่นจะเข้าอีกคันบ่เข้าอย่าฟ้าวสั่งกันเด้อล่ะ <laughs> คันบ่เข้าอย่าฟ้าวว่าเซียนหนุ่มนี่กี่แม่นสั่งหลายว่าสิว่าเด้ออย่าว่าเด้ออย่าว่าอย่าว่ากัน <laughs> เพิ่นให้มาเป็นแนวทางอ้าวมาเบิ่งนำกันบัดนี้ว่าของ7เซียนดังแล้วก็8เซียนดังมีของใครเข้ามั่งเนาะ ของลุงส่งลงคลิปให้แล้วนะของลุงส่ง เข้าไปทั้งบนและล่างลงคลิปให้แล้วใครเป็นแฟนคลับลุงส่งเข้าไปติดตามชมได้เนาะค่ะเนาะเห็นเพิ่นหลุด ก็อย่าฟ้าวปล่อยว่างพ่อแม่พี่น้องคันเห็นเพิ่นเข้าเฮาก็อย่าฟ้าวหาวแห้ง <laughs> ผู้ใดสิบ่หาวมาดามคันเห็นเพิ่นเข้าเนาะก็อยากตามรถแล้วว่าติคือมาดามว่านั่นล่ะคันเพิ่นเข้าแล้วเฮาหาวใส่หลายบัดไปซ้ำพ่อแม่พี่น้องหันหลังใส่เฮาทวนรถซั่นเด้ เนาะแม่นบ่ อย่าฟ้าวหันหลังเด้อเซียนหนุ่มเด้อให้เป็นงวดที่3เด้อได้ยินบ่ ได้ยินบ่แล้วก็ของชอเชษชัยอยู่ใน7เซียนดัง เข้าไปที่3 6ตรงๆแบบไม่ต้องกลับถ้าใครเป็นแฟนคลับรอติดตามชมเพราะว่ามาดามพูดแล้วว่า ให้จับตามองเด้อเพิ่นเคยเข้าเคยปังเด้อว่าซั่นมาอีหลีย่างเด้อย่างเด้อว่าซั่น บ่ย่างแล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นนั่งเครื่องไปเลยสปป.ลาวพุ่นแล้วฮอดถึงลาวปัดบัดนึงชอเชษชัยอยู่ใน7เซียนดังสรุปให้ทุกครั้งเมื่อลาวออกเนาะ แล้วก็ของดาราบ่มีผู้ถามหาเนี่ยบอกพ่อแม่พี่น้องถามหาเนี่ย ของดาราบ่เข้าต่อเด้แต่ตัววิ่งตัวรูด กอดคอกันมา ดาราคนสวย ดาราคนสวย บ่ต่อพ่อแม่พี่น้องแต่ ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมาอ้าวผู้ใดอยากได้คอมเมนต์มาแน่อยากลงอยากลงพ่อแม่พี่น้องอยากลง <laughs> เอาของเลขมีที่มาก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะ FC เขามาคอมเมนต์ว่าจังใดเนาะว่าของเลขมีที่มาอีหยัง99นี่ล่ะ เพิ่นว่า99นี่ล่ะเพิ่นคอมเมนต์ว่าจังใดบุ เอาเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นรออยู่ว่าซั่นของเลขมีที่มายังรออยู่พะนะ เอาโอเคโอเคเดี๋ยวตามเดี๋ยวลงให้เนาะเพราะว่าเพิ่นให้มาแล้วเนาะ แล้วก็แปดเซียนดังของหลวงพี่แขกก็เข้าไปตัวรูดเนาะตัววินกอดคอกันมาพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ อยากได้ของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวลงให้เนาะเดี๋ยวลงให้นะคะ เอาไปใส่ละของเซียนหนุ่มติดไปน้ำผู้ใดละบาทนี่มาดามถือไปให้ ติดไปน้ำของผู้ใดเนาะบาทนี่ เอาเจ้าคือใจง่ายแต่เซียนหนุ่ม เจ้าไปน้ำผู้ใดล่ะอยู่ใส่ละของเจ้า หาคนได้อพ่อพี่น้องจังซี่ละมาดามจังมาเปลี่ยนหลายแต่เจ้า เนาะอันน่าว้าวเจ้าแม่ อะ อยู่เพียพ่อแม่พี่น้องเอ้ยติดไปนำมาดามพุ่นแม่ โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ เอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องสำหรับแฟนคลับเซียนหนุ่มจะได้เอาไว้เป็นแนวทาง คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดียังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวกับเซียนหนุ่มเด้อปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นเด้อเซียนหนุ่มเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ